สวัสดีนะครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาเล่นเกม World War Z นะครับ ก็มันจะเป็นในนครนิวยอร์กนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในตอนที่ชื่อว่า Hell and High Water นะครับ เรานั่งรถไฟจากในอุโมงค์มานะครับ มาจอดยังสถานีในเมืองนะครับ ตอนนี้ก็
Silence suits you best.
คงต้องลุ้นกันในเมืองนะครับ
Have fun with your trains, nutcase.
ว่าจะมีซอมบี้เยอะขนาดไหนนะครับ คือเราอยู่ในเมืองแล้วนะ ตัวเมืองเลยตอนนี้ โอเคไปแล้วพี่แมสซี่กับพี่โมเซ่นะครับ มาเล่นด้วยให้เราได้ลุ้นระทึกกัน เข้าไปเลย มี Charger ไหมดูด้วยนะ พี่แม็ปซี่มีโมเซ่เช็ค Charger ด้วย โอเคระวังด้วยข้างล่างมีซอมบี้นอน อยู่อันนี้คือซอมบี้ปะเนี่ย
Zeker running towards it.
ไม่ใช่
Maybe we'll make it to the river.
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
Do not make a noise.
Do not make a noise ยังไงเรายิงกันสนั่นหวั่นไหวอุ๊ย
Reloading.
ไฟ ไหน อ๋อ ระวังระวังพี่แม็กซี่ถอยมา
The river's this way, but we can't get through.
อุ๊ย เจ้าซอมบี้ พยายามหา Charger หรอก ก็เลยเสียเวลานิดนึง
We can't stay out in the open.
มีมีระเบิด มีระเบิด
Warehouse is on the right. Could be a way through.
อ้าวนี้ ปืน ระวังด้วยพี่โมเซ่พี่แม็ปซี่ โมเซ่มานี่เร็ว ใช่ใช่ระวังด้วยนะ แม็ปซี่ระวังด้วย
Creeper! Creeper
ว่าแล้วแอบอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย ต้องลิสต์ที่ประตู เดี๋ยวเดี๋ยวขอค้นแถวนี้ก่อน ซอมบี้มาระวังด้วย
Cargo terminal, get inside!
ไม่มีเลยอ่ะ ไปเข้าไป
I'm reloading.
โหลดกระสุนโหลดกระสุน
Over here. Look.
เดี๋ยวคุ้มกันตรงนี้ให้ ไปเลยเข้าไปเลย ตามมาเนต้าเนต้าตามมาโอ้ย
I see a creeper.
Creeper Creeper วิ่งไปเมื่อกี้ มีบูมา บู
Somebody shut up the screamer.
กำลังกำลัง
I shut down the screamer.
There's enough for everybody.
Warehouse full of subway trains.
Big nest. Stay together.
I'm reloading.
You're a raccoon now.
ระวังด้วยพี่แม็ปซี่ ไม่มีเลย Charger พยายามหาอยู่ อืม เดี๋ยวขอไปโหลดกระสุนแป๊บนึง ใช่ใช่เห็นแล้วอ่ะ แต่มันน่าเบื่อมากเลยตรงที่ว่ามันหาไม่เจอ ไปเข้าไป เข้าไปในในนี้ ทางนี้ทางนี้
Can't see any other way around. Stay close. Too many blind spots. Ammo break!
ระวังด้วยพี่โมเซ่แม็ปซี่ลงมาข้างล่าง มาลิดตรงนี้
They're here!
They're coming in from somewhere.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเซ่
Reaper's gone.
ตัวใหญ่เหรอ นี่ไงเห็นแล้ว
I'm reloading.
ขึ้นมาข้างบนนี้
Look here.
ขึ้นมาข้างบนนี้ พี่โมเซ่ พี่แม็ปซี่ ขึ้นแม็ปซี่ขึ้นมา
There's more where that came from.
Did everybody get some?
ขึ้นมาขึ้นมาอเนต้าช่วยยิงเมื่อกี้ พี่แม็ปซี่ถอยหน่อย
Mute that son of a bitch!
มีที่โหลดกระสุนตรงนี้
I see a creeper! Uh, stop shooting! I'm reloading.
ใช่ต้องรีบลงไปข้างล่าง โอเคโหลดกระสุนแล้วก็ไปเลย ไปพี่แม็ปซี่ไปเลย ใช่ต้องต้องมาตรงนั้น ต้องมาลิชตรงนี้ด้วยกัน ไม่มี Charger เลยอ่ะ ดูในรถไฟดิเผื่อจะมี Charger มีระเบิด แค่ระเบิดแต่ว่าไม่ไม่มี Charger อะไรเลย เอ้า ข้างล่างมีที่เติมแสดงว่า ใช่ใช่
There's no way we're getting over this fence. All right, get your heads in gear. What do we got?
มาโหลดกระสุนเตรียมไว้ด้วยนะ มาโหลดกระสุนไว้ด้วย
Kid.
โอเคพี่แม็ปซี่ดีมากเลย ถอยมาเนต้า
Move to accelerate. Try to back it up.
อุ้ย
Bomber! Don't let him get close!
ระวัง ทำไมยิงไม่ได้อ่ะ โอ้โห มันโหดจริงๆเลยไอ้ตัวเนี้ย ตัวอ้วกเห็นแล้ว
Thought he had me there.
Vector down!
Auto turret ready.
โอเค ถ้ายิงไม่เข้าหัวมันนี่บอกไว้เลยว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ มันใส่ชุดเกราะหนามาก อเนต้า อเนต้า เอาไป อเนต้า เดี๋ยวฮิวอเนต้าแป๊บหนึ่ง มี มีแพ็คพยาบาลอยู่ตรงนี้ พี่โมเซ่จะฮิวตัวเองเปล่า
Somebody start up the train!
Okay, I'm good.
ไม่มีของให้เก็บเลยอะ
Over here. Look.
มีระเบิดด้วย
I'm at the train controls. Go into reverse at first.
Like,
Man, that's loud. Look here.
เดี๋ยวเอาเองอันนี้ โอเค
I got us the auto turret.
and here they come! Through the roof!
โอ้โห มาแล้ว ที่โหลดกระสุนอยู่ตรงนี้นะ อื้อหือเยอะจริง
Come on, cabrones! Stop shooting!
โดนโดนพี่โมเซ่ช่วยยิงหน่อย โอเคขอบคุณ ครับ
I almost did it. Thanks.
มาโหลดกระสุนด้วย ใช่ใช่
There's more where that came from. I'm reloading.
โอเค
Come on, cabron.
ตรงนี้เห็นละตรงนี้เห็นละ
We can't hold them back! Gotta get out of here!
Steady. The train's almost ready to ram.
มีอีกแล้วลอกนึงเหรอ นึกว่าหมดแล้วซะอีก
Train's rolled back. Dash the gate. Ammo break.
ต้อง hit the train control ที่ที่ปุ่มปุ่มปุ่มที่รถไฟต้องไปกดต้องไปกด อือหือ มาอีกแล้วลอกนึงเหรอเนี่ย
Let's go! The gate's wide open!
เขาเขาให้มาที่นี่ไปไป มาเร็วมาเร็ว ต้องมาทางนี้พี่โมเซ่พี่แม็ปซี่มา ซอมบี้เยอะเกินไป
Get through the gate!
มานี่มานี่เร็ว
Hey, floor's open in here. I'm going in. Meet up. We keep going.
แอบเลยใช่ไหมรีบลงมารีบลงมา
Stop! Oh, smells like death down here.
โมเซ่ต้องฮิวตัวเองด้วยนะ
Death and sewage. Nice.
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเขาวับมาเองแหละอเนต้าไม่ยอมตามมา
We got everybody? Moving forward.
Looks like you could use
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวฮิวอนิต้าเองก็ได้ เดี๋ยวฮิวอนิต้าเอง
Hold still. We can't be far from the evac center now.
ได้ ไปโหลดกระสุนไว้
Over here. Look.
อนิต้าไม่ยอมตามเรามา น่าเบื่อมากเลยอะ ทำไมเกิดอะไรขึ้น
This'll work.
Roof collapsed in here. Climbing out.
ลอยขึ้นมาเลยเหรอ
Got a door buster.
ใช่แอบอยู่ที่มืดนี่แหละ อืม ชัตเจอร์หายาก
It's a museum in the park. Old monastery.
Door charge is gonna blow. Gotta be quiet here.
Too much noise! I'm reloading.
Medkit there if anyone needs it.
มาแล้วเหรอ
Creeper! Reloading! If they get out, we're screwed.
Not good. Be ready to sprint.
มีมีแพ็คพยาบาลอยู่ตรงนี้ อนิต้าอยู่ไหนอะ อ๋อ อนิต้าอยู่นี่ เดี๋ยวฮิวอนิต้าก่อนนะ ไหวไหมพี่แมสซี่ พี่โมเซ่รอแป๊บนึง
I'm reloading.
ไปไปไปต้องรีบไป อนิต้าตามมา โอ้พี่แม็ปซี่โมเซ่พลังรถเยอะขนาดนั้นเลย ไปไปไป อ๋อ ซอมบี้อยู่ตรงนี้ด้วย
Got the creeper! Yeah, uh-huh. Who's next? Spotted a screamer. We gotta get out! Run!
Assemble ตรงนี้
No more.
ไปไปไป assemble กันตรงนี้ เดี๋ยวมีที่เติมกระสุนจริงด้วย
Hey, Angel.
มีมี heal แพ็คพยาบาลด้วย ด่วนเลย
Evac site can't be far. Let's go.
ด่วนเลยรีบ heal รีบ heal
We need to get outside.
พีเอฟซี heal ตัวเองด้วยพ่อมีแพ็คพยอ๋อ พี่โมเซ่เก็บหมดแล้วนะ โอเค
I think we got them all. What's in here? Jesus Christ, we're right in the
อ๋อ assault assault
Stay down! River should be on the right.
Uh, Zeke are headed for the river!
เยอะมากอ่ะ ไปแล้วเครื่องขึ้นแมงบน เพราะว่าเขาทิ้งระเบิดช่วยเราอยู่
Ball! Get down!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นเป็นพวกเราให้
Help me!
โอ้ย ยิงสองฝั่ง มียิงสองฝั่งระวังด้วย
Uh, I'm hurting bad. Over here! I'm down. Saved my ass.
เดี๋ยวขอฮิวตัวเองแป๊บ โอเค ทำทำปืนกลให้เป็นเพื่อนเราหรือยัง นี่นี่นี่กำลังทำให้ โอเค เป็นเพื่อนเราแล้ว
What's in here? Let's do this. This'll work.
ไปไปไปเลย มาลิชตรงนี้ พี่เอฟซี่ตามมา
I'm reloading.
พี่โมเซ่ มา set up ระบบตรงนี้ เข้ามาเร็วๆ นี่รั้วลวดหนาม เจอรั้วลวดหนาม
Grab the defense stash.
พี่เอฟซี่เจอนี่แพ็คพยาบาลเก็บด้วย เก็บด้วย
There's a medkit here.
เขาให้ เขาให้เขาให้ค้นหาในแคมป์
Razor wire's down. Sneaky bastard.
มาเร็วมาเร็ว
Down the screamer. Bomber! Don't let him get close!
Red has been detected en route to your position. All personnel to defensive positions. A code red has been detected. This is not a drill. Code red. Code red. A code red has been detected en route to your position.
I put down some razor wire.
All personnel to defensive
อื มมีแค่นี้เองเหรอ เอ้ยมีมีตรงนี้ให้โหลดกระสุนนะ นี่เนี่ยตรงเนี้ย
Take him out!
ตรงนี้มีให้โหลด มีแพ็คพยาบาลด้วยสองอัน
We're getting on that boat. Keep them back!
แต่ขอเก็บอันนึงนะ
Heads up. Creeper.
Reaper's gone.
Loading ammo.
เจสซี่ข้างบนมีของให้เก็บอีกไหมกล่องกล่องพวกนี้ไม่มีแล้วเหรอ มีมีวิทยุอยู่ตรงนี้ คอมอต้าไฟอยู่ตรงนี้ เนี่ยพี่แมสซี่ดูด้วยนะนี่มีวิทยุคอมอต้าไฟ
We got a bull! The bull is down.
เจ้าบูนี้ร้ายจริง อุ้ยข้างหลัง
They're here!
อเนตต้า ช่วยยิงหน่อยเพื่อน
I'm reloading.
ฝั่งนี้เหรอ ได้ได้เดี๋ยวช่วยยิง พี่โมเซ่อย่าเข้าไป เดี๋ยวช่วยยิง มีตรงไหนอีกบอกด้วย จะได้ช่วยกันยิง โอ้โห ตรงนี้เต็มเลย
We gotta restart the winch!
มีด้านข้างด้วยพี่โมเซ่เต็มเลย เยอะมาก
Throwing grenade.
โอ้ยโดนบูจนได้
Look out for the bull.
ขอบคุณค่ะพี่แมสซี่
Yeah, there's more where that came from. I'm reloading.
เยอะมาก โอ้โหฝั่งนี้ โดน ขอบคุณครับ
Thanks. He had me.
ถอยมาระวังด้วย
I'm reloading.
มาโหลดกระสุนด้วย มาเก็บลูกระเบิดด้วย โอ้โห ด้านนี้จัดการให้แล้ว ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ทางด้านนู้นด้วย
There's more where that came from. I see a creeper. Come on, cabrones!
อื้อหือ บู
We gotta restart the winch! We got a bomber!
Bomber โดน Restart the winch มันบอกให้ Restart the winch
I'm reloading.
Restart แล้วยัง โอ้โห ฝั่งนี้
There's more where that came from. Grenade out! Take him out!
เยอะมาก โอเค มีฝั่งไหนอีก อ๋อ มีด้านนี้
There's more where that...
เขาบอกให้ไปที่เรือ มาที่เรือ มาที่เรือ อะไรนะ
Drop the bull.
สตามิน่าหนูไม่พร้อมหรือเปล่า เข้ามาเข้ามาในเรือ พี เอฟ ซี จะทำอะไร พี เอฟ ซี เข้ามาในเรือ ถ้าหนูไม่เข้ามาในเรือก็ก็ไม่ได้ไปสักที โอเค
ชอบปืนเล็กอะ flare gun อะน่ารักมากเลยมันยิงแล้วทำให้
ใช่โอ้โห
Hold on!
มันมันให้ต้านที่นี่ แบบ
It's just pissing them off.
เยอะมากอ่ะ มีสองด้านใหญ่ๆเลยอ่ะ เกือบไม่ทัน
North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there.
Ain't gonna be nothing left here.
อือหือสุดๆเลยนะครับ เมื่อกี้ทาง ฝั่งด้านนู้นกับด้านนี้มีทั้งสองฝั่งแล้วมาเรื่อยๆเลยอ่ะเขาบอกให้ต้านไว้ถึงถึงที่สุดนะครับ
I'm never getting out of
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ ในตอนที่ชื่อว่า Hell and High Water นะครับ World War Z นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ